สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้มันเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับนะผมอีกเล่มครับผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ที่จริงผมสั่งมาที่เขาโฆษณาขายมันจะเป็น CVV Praxis นะผม แต่พอแกะกล่องมาก็เป็นมีดพับจากจีนนะผมไม่มียี่ห้อนะผม แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าครับผม ด้ามจับก็จะเป็นสีดำนะผมเป็น G10 นะผม ก็ถือว่าโอเคครับผม G10 ดูดีครับผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็น คลิปสแตนเลสนะผม คลิปย้ายตำแหน่งไม่ได้นะผม ด้านสันก็จะมี back spacer นะผม เป็นน่าจะเป็นสแตนเลสนะผม ที่ ระบบเปิดก็จะเป็น flipper tab นะผม ที่ flipper ก็จะมี jimping ด้วย ใบมีดก็ ไม่กึ่งกลางเท่าไหร่นะผมค่อนมาทาง ซ้ายหน่อยๆนะผม แต่ดูโดยรวมทั้ง ภายนอกก็ดูแข็งแรงสวยงามดีอยู่ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในใบมีดกันครับผม ใบมีดเขาระบุว่าเป็น เหล็ก D2 นะผม รูปทรงเป็นแบบน่าจะ drop point นะผม แล้วก็การเจียก็จะเป็นแบบ saber grind หรือ flat grind ค่อนข้าง เกินครึ่งใบอยู่นะผม ด้านสันก็เจีย นิดหน่อยครับผม ให้มัน แหลมเวลาแทง ทิ่มแทงนะผม รูปทรงใบมีดก็ลักษณะคล้ายๆ Tactical Knife เหมือนกันนะผม มีดต่อสู้ป้องกันตัว ก็ใบมีดก็เป็น Stone Wash นะผมเส้นเหล็ก การทำผิวมาเป็น Stone Wash นะผม ก็ไม่มีตัวหนังสือระบุไว้นะผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะผม ไม่มีตัวหนังสือใดๆเขียนไว้นะผม รูปทรงใบมีดก็ถือว่า โอเคสวยงามดีอยู่ครับผม ด้านสันตรงนี้ก็มีจิมปิ้งนะผมกันลื่นนะผม action ถือว่าลื่นไหลดีอยู่ผม การจับก็ กระชับดีครับผม เดี๋ยวลองมาวัดขนาดกันคร่าวๆนะผม ความยาวรวมนะผม 22 เซนติเมตรเลยนะผม 8 นิ้วกว่านะผม ความยาวเฉพาะใบมีดก็ เกือบ10 เซนนะผม ตลอดทั้ง ใบนะผม แต่ถ้าเฉพาะคมก็ประมาณ 9 เซนครึ่งนะผม ส่วนด้ามจับเฉพาะด้ามจับก็ประมาณ 12 เซนครึ่งนะผม ใบมีดกว้างสูงสุดอยู่ที่เกือบ3 เซนนะผม 2.8 2.9 มิลลิเมตรได้ สันหนาน่าจะ 3 มิลลิเมตรครับผม ส่วนการทดสอบความคมอาจจะเว้นไว้ก่อนนะผม เพราะว่า ยังชั่งใจอยู่ครับผมว่าจะรับหรือว่าจะคืนดีครับผม แต่พูดถึงว่าคุณภาพในการผลิตโดยรวมผมก็คิดว่ามันก็โอเคอยู่นะผม รูปทรงใบมีดผมก็ถือว่าโอเคมันสวยอยู่ครับผม ใบอาจจะไม่ตรงกลางเท่าไหร่ แต่ถ้าปรับจูนก็ไม่แน่อาจจะกึ่งกลางใบ ได้นะผม วัสดุ G10 อะไรก็ดูดีครับผม liner ก็หนาแข็งแรงดีครับผม แต่ ครับผมก็ โดยรวมก็ถือว่าดีครับผม แต่ที่ปัญหาที่ผมจะคืนเงิน และคิดว่ามันไม่ดีก็คือ ราคามันอาจจะแพงเกินไปนิดหน่อยนะผม ถ้าตัวนี้ราคาสักประมาณ 450 หรือ 490 หรือ 500 ก็ยังพอรับได้ครับผม แต่ตัวนี้ผมได้มาในราคา 630 บาท ซึ่งมันก็ อาจจะแพงไปนิดนึงนะผมว่า แต่ก็อาจจะรับได้นะผม เพราะว่ามันก็ทรงสวยดี คุณภาพก็น่าจะโอเคครับ ลื่นไหลดีอยู่ นะครับผมติดแค่เรื่องราคาที่ว่ามันจะสูงเกินไปนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเอาไปคิดสักคืนหนึ่งก่อน ว่าจะรับหรือจะคืนเงินเขาก่อนนะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับผม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ